พบกับผมนะครับ GG Gamer นะ ผมจะมานะครับสอน ทำนะครับ ภาพนะครับ ภาพ ปกคลิปหรือว่ารูปประจำตัวก็ได้นะครับ ก็โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมดิแอปนะครับ ใน Android นะครับ แอปที่ต้องมีนั่นก็คือ นี่ครับ PicsArt นะครับ นี่ครับโปรแกรมนี้ สามารถโหลดได้นะครับ ใน Play Store โหลดได้เลยนะครับ <coughs> โอเค มาดูวิธีใช้กันเลย กดเข้าไปที่ PicsArt แล้วกดรูปเป็นสอ มันจะ ขึ้นมา ให้เราเลือกภาพ ผมเอาภาพนี้แล้วกัน ถามว่าภาพนี้ทำไงก็ เดี๋ยวไปทำคลิปสอน โอเคจิ้มเข้าไป รอแป๊บ โอเค ก็จะขึ้น ภาพของเรา ก็ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็มากดที่ข้อความ ก็จะมี สอนให้เลือก เอ้ไม่ใช่ดิ เราลองพิมพ์อะไรก่อนก็ได้ ผมพิมพ์ชื่อ channel โอเคชื่อ channel ผมก็จะลองดูว่าแบบไหนมันเท่ ส่วนผมใช้อย่างนี้ ผมแนะนำว่าถ้าทำอย่างนี้ คลิปพวกอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ใช้อันนี้นะ ABC อันนี้โอเค ก็กดตรงนี้ อันนี้ก็คือ สีของ ตัวหนังสือ สีของตัวหนังสือ ส่วนตรงนี้ก็คือ อะไรอ๋อข้างบนนะครับก็คือ ความทึบของมันนั่นเอง ผมไม่ใช้เป็นสีเขียวนั่นแหละ นี่กด ตกลงไปเลย ก็ กด ถูกไปนะครับ อันนี้ก็ เวลาขยายก็ต้อง ทำอย่างนี้นะครับ เอา นี่ นี่ครับ ใหญ่เกิน อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือหมุน นี่ ผมจะเอาเป็นอย่างนี้ แล้วกดตกลง ปึ๊บ เสร็จแล้วเรามาดูเรื่องทางด้าน พวกที่เขาแบบ ชอบใส่กันอะ แบบมีแสงมาจากใต้ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แสงมาจากหลังตัวหนังสือก็ทำงี้เลย นี่กดเข้า อันนี้ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ขึ้นว่า จะเลือกมาสักอัน ผมจะเลือกเป็น อันนี้ จะมีให้เลือกเยอะนะ เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเท่ดิ นี่ ก็กดถูกไป เราจะวางใต้ตรงนี้ วางไหนก็ได้นะ ก็ พวกอื่นๆก็ ศึกษา กันเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ